พบกับสัมมะปิพาไป Channel อีกเช่นเคย วันนี้เราพาทุกคนมาที่เขาวงพระจันทร์ครับ ไปชมบรรยากาศเลยครับไป ครับ ตอนนี้บรรยากาศที่เขาวงพระจันทร์ครับ พาทุกคนกำลังเดินไปครับ ผู้คนมาเยอะมากครับ ลานจอดรถครับ อันนี้เป็นในโรงเรียนครับ ไปชมบรรยากาศพร้อมๆกันเลยครับผมตามมาเลยครับ บรรยากาศ ร้านขายของข้างทางเยอะมากเลยครับทุกคน พร้อมกันหรือยังครับ ไปเดินขึ้นบันไดครับ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้นครับเขาวงพระจันทร์ลพบุรีครับ ไปกันเลยครับทุกคนลุย เข้ามาแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ประชาชนมาเยอะมากครับ ครับบรรยากาศตอนเดินขึ้นเขาครับ ที่ลพบุรีครับเขาวงพระจันทร์ครับ บรรยากาศอีกมุมครับทุกคน ตอนนี้ก็เป็น เวลาจะตีหนึ่งนะครับ ของวันที่สิบแปดครับ กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ดครับ มาสักการะ เขาวงพระจันทร์ได้ครับทุกคน ลมกำลังเย็นดีสบายนะครับบรรยากาศ ประมาณจะตีหนึ่งครับ ไปต่อกันเลยครับทุกคน ครับเข้ามาแล้วก็จะมี
เชิญเลยครับเชิญเลยเนาะนั่งโต๊ะว่างๆนั่งเลยครับเขียนชื่อนะเขียนชื่อเขียนปีเกิดเราก็
สมาคมกู้ภัยครับ ครับ โอ้สวยงามมากเลยครับทุกคน
อนุโมทนาบุญนะ นะครับเอาผ้าขาวขึ้นไปวางบนหลัง
ครั้งหนึ่งในชีวิตครับหนึ่งปีมีหนึ่งครั้ง
หีบศพนะครับ ขึ้นไปวางแล้วก็สะเดาะเคราะห์
พระพุทธโชค วัดเขาวงพระจันทร์ลพบุรีครับ
นะครับเรามาสะเดาะเคราะห์นะครับเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่กำลังศรัทธาเนาะขออนุโมทนาด้วยนะครับเชิญทางนี้ก็ได้ครับ
โอ้บรรยากาศสวยงามมากเลยครับทุกคน
ห้าบาท
ไปครับลุยกันเลยครับ
ก็ยังดีเนาะเสียเวลา เดินทางนี้ได้ครับใบไม้ใหญ่มาทางนี้เลยครับผมจะได้ ถึงด้านขวาพระองค์ใหญ่
อันนี้ก็พาทุกคนขึ้นไป
นะครับท่านจะได้รับเขาลูกเล็ก
กราบ พระใหญ่ครับพระพุทธโชคครับ ตามมาเลยครับทุกคน บรรยากาศกำลังดีเลยครับ สวยงามมากเลยครับ
ออกแบบพระพุทธ
ครั้งหนึ่งต้องมาลองครับทุกคน
สูงสูง
หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งครับ
ร้อยกว่าเมตรเลยทีเดียวนะครับ
ไปกันเลยครับทุกคน ไปต่อเลยครับ ยังไม่ถึงไหนหอบแล้วครับหูลมเย็นดีมากครับทุกคน ตอนนี้ก็ถึงจุดแรกพักครับ บรรยากาศ เย็นสบายครับลมเย็นสบาย ไปลุยกันต่อเลยครับทุกคน สู้ไหมสู้ครับว่าจะรอดหรือจะร่วงครับ สูงมากเลยครับทุกคนเหมือนขึ้นบันไดสวรรค์นะครับ ครับตอนนี้ก็จะถึงพระใหญ่แล้วครับทุกคน แต่ก็ เหนื่อยได้เรื่องพอสมควรแล้วครับ ไปสู้กันต่อครับ
เหี้ยตรงนั้นมันชันไม่จำได้ไหมนะ
ตอนนี้ก็จะขึ้นไป กราบไหว้พระใหญ่ก่อนครับ ครับตอนนี้ก็จะขึ้นมาถึงพระใหญ่แล้วครับ โอ้โหบรรยากาศสวยมากเลยครับ องค์พระสวยมากครับทุกคน สวยมากจริงๆครับ เข้าไปกราบสักการะก่อนครับ ครับขึ้นมาแล้วก็ มากราบสักการะ องค์พระพุทธรูปกันครับ สวยงามมากทุกคนประดับด้วยสวยงามมากจริงๆนะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ก็มีที่ทำบุญฮะ บูชาดอกธูปเทียน ไปทำบุญด้วยกันครับ ไหว้พระก่อนครับทุกคน ครับไหว้พระกันกันกันครับทุกคน ขอพรด้วยกันครับ ครับตอนนี้ก็ลงมาถึงข้างล่างแล้วครับ
นะครับต้อง
รอไปขึ้นเขาวงกันครับ
สร้างความ
รอเพื่อนกันครับทุกคน
สร้างบารมี
บรรยากาศข้างล่างครับ
เพราะสะเดอกโศกให้กับตัวเราเองนะครับการทำบุญสร้างโลงศพนะครับ
ไปกราบสักการะ รอยพระพุทธบาทครับพิชิตเขาวงพระจันทร์ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้นครับไปกันเลยครับทุกคน ตามเลยครับ